Carrier X. X is elegant. X is safe. X is smart. Carrier X Inverter. Carrier.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Airservice กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาเจาะลึกข้อมูลของ Air Carrier X Inverter Plus กันบ้างนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่า Carrier X Inverter Plus อาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ แต่ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะแล้วผมก็อยากจะรีคลิปนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ จากที่คราวก่อนเนี่ยมันเป็นแบบ 3 ดาวใช่ไหม ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น 5 ดาวแล้วนะครับ ค่า SER จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ดีไซน์จะเป็นยังไง แล้วก็จะมีฟังก์ชันไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม เดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อๆไปนะครับ และสำหรับใครที่สนใจและอยากจะสนับสนุน Airservice นะครับ ทางเรามีเสื้อมาจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นเสื้อคอลเลกชันสวยๆ จากทางทีมงาน Airservice เองนะครับ เพียงแค่ตัวละ 390 บาท ไปหาซื้อกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ มีลิงก์อยู่นะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Super Thanks ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรเป็นแบบไหนสำหรับใครที่ยังไม่รู้คลิปนี้สำคัญแน่นอนครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Airservice ให้มีคลิปดีๆแบบนี้ เรามีสินค้าคอลเลกชันเก๋ๆให้ได้มาช็อปกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด ผ้าห่ม ผ้าพันคอ ออกแบบโดยทีมงานช่อง Airservice ไปช็อปกันได้แล้ววันนี้ที่ shopthe.co/airservice หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวดีไซน์ก่อนเลยนะครับสำหรับดีไซน์ของ X Inverter Plus ของ Carrier นะครับจะมีทั้งหมด 5 สีนะครับก็คือสีขาว สีดำ สีเขียว สีส้ม และก็สีชมพูนะครับส่วนตัวเนื้อของวัสดุเนี่ยจะเป็นสีด้านนะครับจะไม่ใช่เป็นแบบเงานะครับขาวก็จะเป็นขาวด้าน ทุกอย่างอ่ะด้านหมดเลยนะครับดำเขียวส้มชมพูเป็นแบบด้านทั้งหมดนะครับสำหรับตัวทรงนะครับจะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับเข้ากับยุคนี้มากๆนะครับมันดูทันสมัยไปซะหมดเลยนะครับสำหรับ Carrier X Inverter Plus นะครับก็มีหมด 5 สีเนาะแล้วก็มี 1 บานสวิงนะครับแล้วก็สามารถปรับทิศทางได้ซ้ายขวาขึ้นลงได้หมดเลยนะครับและจะมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้างต้องไปดูเลยครับ และนี่ก็คือฟีเจอร์เด็ดๆของ Air Carrier X Inverter Plus นะครับที่ผมชอบมากอย่างแรกเลยก็คือมี 5 สีเนาะอย่างที่ 2 ก็คือสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับโดยผ่านแอปพลิเคชัน Carrier in the Air นะครับแล้วก็สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ระบบ Voice Command นั่นเองนะครับก็คือถ้าบ้านของคุณมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ Smart Home ที่เกี่ยวกับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับคุณเอามาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นี้ใช้งานสั่งงานผ่านเสียงได้เลยนะครับและยังสามารถเช็คค่าไฟผ่านแอป Carrier in the Air ได้ด้วยนะครับกับ Real Time Power Consumption Check นะครับจะเช็คได้เลยว่าตอนนี้คุณใช้แอร์ไปทั้งหมด กี่บาทแล้วสามารถเช็คได้ผ่านแอปพลิเคชันอันนี้ได้เลยนะ โคตรเจ๋งเลยนะครับสำหรับวิธีการเช็คสามารถตรวจสอบได้เองอ่ะไม่ต้องมานั่งรอค่าไฟหรือต้องมานั่งคิดคำนวณอะไรมากมายนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนี้ตรวจเช็คเองได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องระบบความเย็นนะครับเขามี Gentle Touch ด้วยนั่นก็คือว่าส่งลมให้มันเย็นอ่อนโยนต่อผิวไม่โดนตัวโดยตรงนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าที่บ้านผมก็ใช้ Carrier รุ่นนี้อยู่นะ มันสามารถส่งลมเลียบเพดานได้ ให้มันไม่โดนตัวซึ่งผมชอบอยู่แล้วสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับ จะรู้ได้เลยว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หนาวแล้วก็ไม่ชอบให้แอร์โดนตัวนะครับ เพราะบางทีผิวมันจะแห้งสำหรับ Carrier เนี่ยมันสามารถส่งลมให้มันเลียบเพดานไปตกไกลๆได้ให้มันไม่โดนตัวเรา อันนี้คืออีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับที่ผมบอกไปแล้วนะเขาเปลี่ยนจาก 3 ดาวเป็น 5 ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกตามที่ผมจะขึ้นตามชาร์ตนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่กันไปนะครับอย่างแรกเลยนะครับ X Ionizer นะครับมีเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ฟอกสิ่งสกปรกในเครื่อง แล้วก็บรรยากาศในห้องให้กลับมาสดชื่นอยู่ใน อากาศที่บริสุทธิ์สดใสนะครับ แล้วก็มี PM 2.5 ฟิลเตอร์นะครับมีแผ่น PM 2.5 ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มี Self Cleaning นะครับ สามารถไล่ความชื้นทำความสะอาดตัวเองได้ แต่เป็นการไล่ลมความชื้นนะ ไม่ใช่เป็นการทำความสะอาดตัวเองเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นการไล่ความชื้นให้กลิ่นอับมันไม่อยู่ในเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมี acrylic resin นะครับ หรือสารเคลือบนะครับ เคลือบตัวคอยล์เย็นไม่ให้ฝุ่นมันเกาะนั่นเองทำให้แอร์สกปรกช้าลงแล้วก็ไม่ต้องล้างแอร์บ่อยๆนะครับ ต่อมาดูเรื่องระบบ safety กันบ้างนะครับ เขามี anti shock นะครับ บอกว่าทนไฟตกไฟกระชากได้นะ แล้วก็รุ่นนี้เป็น copper coil นะครับ หรือคอยล์ทองแดง 100%แล้วก็มีระบบ auto restart นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าแอร์คุณไฟดับแล้วแอร์อยู่ๆคุณไฟมาแล้วเนี่ยแอร์ก็จะทำงานเองให้อัตโนมัตินะครับ คุณไม่ต้องตื่นมากดปิดเปิดตอนกลางคืนให้มันน่ารำคาญนะครับ แล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายบ้างนะครับ เขามี extra cleaning นะครับ ก็คือถาดน้ำสามารถถอดออกมาล้างได้ ก็คือถ้าสมมุติว่ารุ่นนี้เนี่ยคุณเรียกช่างมาล้างแอร์เนี่ย แล้วรุ่นนี้เนี่ยถาดน้ำมันถอดได้ทำให้เวลาคุณล้างแอร์เนี่ยเท่ากับว่าคุณจะได้แอร์ที่ค่อนข้างสะอาดเลยนะ แต่ช่างของคุณต้องถอดถาดมาด้วยนะ เพราะถาดมันถอดได้แล้ว ถ้าสมมติช่างของคุณไม่ถอดถาดแอร์ของคุณก็ต่อให้ล้างมาความสะอาดก็จะไม่ 100%เหมือนกับถ้ามันถอดถาดได้นะ รุ่นนี้ถอดถาดได้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆ Carrier มองเห็นจุดข้อดีตรงนี้ไว้ด้วยนะ แล้วก็ Gentle Touch นะครับ ส่งลมเย็นไม่โดนตัวนะ แล้วก็เป็น 4 way auto louver นะครับ กระจายลมได้ 4 ทิศทางขึ้นลงซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีทีเด็ดก็คือส่งลมเลียบเพดานได้ด้วยนะและสำหรับรุ่นนี้นะครับ มี Big Air 4 ส่งลมได้ไกลถึง 15 เมตร แต่ 15 เมตรเนี่ย มันจะต้องเป็นขนาดสูงๆเข้าไปนะ ไอ้พวก 9,000 12,000 15,000 18,000 ผมว่าไม่ถึงหรอก แต่ถ้าเป็นพวกแบบว่า 24,000 28,000เนี่ย ลมเย็นสามารถส่งได้ไกลสูงสุดถึง 15 เมตรเลยนะครับแล้วก็มี Control with Technology นะครับ ก็คือสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้นั่นเองและรุ่นนี้นะครับ การันตีเลยนะครับว่าเป็นประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 5 ดาวนะแล้วมาดูเรื่องการรับประกันกันบ้างดีกว่าแล้วการรับประกันรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่ารับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ 10 ปีนะครับ รับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนนะ 5 ปี แล้วก็ ฟรีค่าแรงซ่อมอีก 3 ปีก็คือ On-Site Service นั่นเองเนาะฟรีค่าแรงให้อีก 3 ปีนะครับก็คือใช้กันสบายๆไปเลยนะ รับประกันคอมก็ 10 ปียาวๆ อะไหล่ทุกชิ้นส่วน 5 ปี แถม On-Site Service ให้อีก 3 ปี แจ๋วๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่าแล้วมันมีขนาดกี่ BTU กันบ้างตั้งแต่เยอะมากมายเลย อันนี้ต้องค่อยๆ นั่งไล่เรียงกันใหม่นะ แล้วก็จะมีจุดที่ผมคิดว่ามันเปลี่ยนด้วยนะ ก็คือขนาดไซส์มันใหญ่ขึ้นมันมีการเปลี่ยนไป แล้วก็มีค่า SER ที่เปลี่ยนไปแน่นอน แต่จะมากน้อยแค่ไหนตามนี้เลยครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าขนาดของมันค่อนข้างเยอะแล้วค่า BTU ค่า SER ไซส์ของมันเยอะมาก ผมจะพูดผมบางทีผมก็จำไม่ได้นะ ผมขอขึ้นชาร์ตแบบนี้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันแล้วผมจะค่อยๆอธิบายไปเลยดีกว่านะครับสำหรับ Carrier X Inverter Plus รุ่นนี้นะครับ จะมีมาทั้งหมด 9 ขนาดนะครับไล่ตั้งแต่ 10,000 BTU 13,000 BTU 16,000 BTU 18,000 24,000 28,000 30,000 33,000 แล้วก็ 36,000 BTU ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 5 สีในแต่ BTU นะ แต่ว่าจะมีแค่ตัว 36,000 BTU นะครับ ที่จะมีเฉพาะสีขาวเท่านั้นนะสำหรับใครที่อยากจะได้ 36,000 BTU สีดำหรือสีอื่นๆ ไม่มีนะครับ เขามีแค่เฉพาะสีขาวนะ รุ่น 36,000 BTU นะ ผมจะขอไล่เริ่มต้นตั้งแต่ตัว 10,000 BTU เลยดีกว่านะครับ ค่า SER มันเท่าไหร่ ไซส์ของมันเท่าไหร่นะครับ BTU จริงๆ ของรุ่น 10,000 BTU นะครับ จะอยู่ที่ 9,200 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ ค่า SER จะสูงขึ้นมาจากของเก่านะครับ อยู่ที่ 24.56 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ เป็นแบบ 5 ดาว ชุดคอยเย็นนะครับ จะอยู่ที่ 32คูณ105.3คูณ24.5 ชุดคอยร้อนนะครับ จะอยู่ที่ 53คูณ78คูณ29เซนติเมตร สังเกตดูตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับรุ่นเล็กสุดนะ ถ้าเขาพิมพ์ไม่ผิดอ่ะต้องบอกเลยนะครับว่าชุดคอยเย็นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ ความยาวนะอยู่ถึง 1 เมตรกับ 5 แล้วก็จุด3เซนติเมตรเลยนะครับ ซึ่งของเก่าของปีที่แล้วเนี่ยมันจะไม่ถึงนะ อันก็คือความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปของรุ่นนี้นะครับ แต่อาจจะมีเหตุผลหนึ่งที่เขาใหญ่ขึ้นเพราะว่าเขาต้องการทำความเย็นให้มันได้ถึง 5 ดาว ก็อาจจะมีส่วนที่จะต้องทำให้คอยเย็นน่ะมันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับสำหรับบ้านใครที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับชุดคอยเย็นที่มันใหญ่และมันจะเกะกะห้องใช้รุ่นนี้ได้เลยนะครับ ประหยัดไฟมากๆนะครับ และต่อมามาต่อกันที่รุ่น 13,000 BTU นะครับ BTU จริงๆนะครับจะอยู่ที่ 12,200 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่า SER จะเท่ากันกับ 9,000 หรือ 10,000 BTU นะครับก็อยู่ที่ 24.56 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ แล้วก็ชุดคอยเย็นจะอยู่ที่ 32คูณ105.3คูณ24.5 แล้วก็ชุดคอยร้อน 55คูณ78คูณ29 เซนติเมตร มาต่อกันที่รุ่น 16,000 BTU นะครับ BTU จริงๆ จะได้ที่ 15,000 BTU นะ แต่ชื่อรุ่นจะเป็น 16,000 นะ เพราะว่ามันเขียนว่า 42 TVAB 016 W I เห็นไหมหรือจะขีด B ขีด I ก็เหมือนกันนะครับ คือรุ่นคือ 16 แต่ BTU จริงๆคือ 15,000 BTU ค่า SER จะอยู่ที่ 22.50 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้จะได้ประหยัดไฟเบอร์ 5 ประมาณ 3 ดาวเท่านั้นนะ ชุดคอยเย็นจะอยู่ที่ 32คูณ105.3คูณ24.5 เซนติเมตรแล้วก็ชุดคอยร้อน 55คูณ78คูณ29 เซนติเมตรมาต่อที่ 18,000 BTU นะครับ BTU จริงๆจะได้เต็มๆ 18,000 BTU เลย แล้วก็ค่า SER นะครับจะอยู่ที่ 23.24 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์รุ่นนี้ 18,000 BTU จะได้ที่ 4 ดาวนะครับ จะไม่ถึง 5 นะ ชุดคอยเย็น 32คูณ105.3คูณ24.5 แล้วก็ชุดคอยร้อน 55คูณ78คูณ29 เซนติเมตรนะครับ ต่อมา 24,000 BTU BTU จริงๆนะครับ จะได้แค่ ฟังนะครับ ได้แค่ 24,000 นะครับ ชื่อรุ่นคือ 24 หรือรุ่น 24,000 BTU แต่ BTU จริงๆ คือ 20,000 กับ 400 BTU เท่านั้นนะ แล้วก็ค่า SER นะครับ จะอยู่เพียงแค่ 20.88 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ หรือถ้าเทียบเป็นดาวแล้วจะได้อยู่ที่ 2 ดาวนะครับ แล้วก็ขนาดชุดคอยเย็นนะครับ 32คูณ105.3คูณ24.5 แล้วก็ชุดคอยร้อน 55คูณ78คูณ29 เซนติเมตรนะครับ ถัดมาเรามาดูที่รุ่น 28,000 BTU กันบ้าง รุ่น 28,000 BTU นะครับ BTU เต็มๆ จะได้อยู่ที่ 25,200 BTU ต่อชั่วโมง ค่า SER จะอยู่ที่ 20.06 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์เท่านั้น รุ่นนี้ได้ 2 ดาวเท่านั้นเช่นกันนะครับ แล้วก็ชุดคอยเย็นนะครับ 32คูณ105.3คูณ24.5 แล้วก็ชุดคอยร้อน 63คูณ80คูณ30 เซนติเมตร ชุดคอยร้อนจะใหญ่ขึ้นมากว่ารุ่นก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ต่อมา 30,000 BTU BTU จริงๆ จะได้ที่ 27,600 BTU นะครับ ค่า SER จะอยู่ที่ 18.60 ซึ่งก็ได้แค่ 2 ดาวเท่านั้นนะ ชุดคอยเย็นนะครับ จะอยู่ที่ 32คูณ105.3คูณ24.5 เซนติเมตร แล้วก็ชุดคอยร้อนนะครับ จะอยู่ที่ 89คูณ90คูณ32 เซนติเมตร ก็จะใหญ่กว่ารุ่น 28,000 ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะ แล้วต่อมานะครับ 33,000 BTU BTU จริงๆ จะได้ 30,000 BTU ชุดที่น่าสังเกตนะครับ ก็คือถ้าใครที่อยากจะได้ 30,000 BTU เนี่ย ต้องไปซื้อรุ่น 33,000 BTU นะครับ ถึงจะได้ BTU จริงๆ ที่ 30,000 BTU ต่อชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ค่า SER จะได้อยู่ที่ 17.60 นะครับ ซึ่งจะได้แค่ 1 ดาวเท่านั้น หรือจริงๆ ผมว่าอาจจะไม่ถึง 1 ดาวด้วยนะ ถ้าคิดคำนวณแบบใหม่นะครับ แต่ในนี้เขาบอกว่าได้ 1 ดาวก็โอเค 1 ดาวก็คือ 1 ดาวนะครับสำหรับชุดคอยเย็นนะครับ จะอยู่ที่ 32คูณ105.3คูณ24.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ชุดคอยร้อนจะอยู่ที่ 89คูณ90คูณ32 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ขนาดสุดท้าย 36,000 BTU ซึ่งจะมีแค่สีขาวอย่างเดียว BTU จริงๆ จะอยู่ที่ 36,000 BTU เต็มๆนะครับ แล้วก็ค่า SER จะอยู่ที่ 17.13 ซึ่ง 36,000 BTU รุ่นนี้เบอร์ 5 ก็จริงแต่ไม่มีดาวนะ แล้วก็ไซส์ของมันนะครับ ชุดคอยเย็น 35คูณ120คูณ 28 เซนติเมตรแล้วก็ชุดคอยล์ร้อนนะครับ 89คูณ90คูณ32 เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะครับว่าทั้งหมด 9 ขนาดเนี่ยมันกินไฟต่อปีเท่าไหร่ ซึ่งทาง Carrier เขาไม่ได้ระบุไว้ให้แต่ไม่เป็นไรผมจะคำนวณให้เองทั้งหมด 9 ขนาดเลย ต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์มากที่สุด ซึ่งคนก็อยากจะรู้แล้วแหละ นอกจากจะมี 5 สีแล้วประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 5 ดาว ประหยัดไฟเบอร์ 5 5 ดาวน่ะ บางรุ่นมันก็ 3 ดาว บางรุ่นก็ 4 บางรุ่นก็ 2 หรือไม่มีดาวก็มีในทั้งหมด 9 ขนาดที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะ แต่ว่ามันจะกินไฟต่อปีเท่าไหร่ ผมทำมาให้เรียบร้อยตามนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแอร์ที่ผมนำมาเสนอให้นะครับ Carrier X Inverter Plus ประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 5 ดาวมี 5 สีสำหรับคนที่ดูแล้วโอ้รวดเร็วเหลือเกินไม่ค่อยรู้เรื่องเลยฟังอะไรไม่รู้ฟังผมพูดไม่รู้เรื่องนะครับ อยากจะโทรไปสอบถามเอง 1454 call center สามารถโทรไปได้เลยนะครับ หรือถ้าสงสัยตรงไหนคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ทีละคำถามสงสัยตรงไหนถามมาผมจะตอบที่คำถามที่ทุกคนสงสัยนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 17,000 18,000 ประมาณนี้แหละรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ คือถามว่าราคาสูงไหมราคามันไม่ได้สูงเลยแถมประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 5 ดาวด้วยเนี่ยสำหรับคนที่อยากได้ประหยัดไฟอยากได้สีหลายๆสี ผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจจะติดอยู่แค่อย่างเดียวว่าความทนทาน หรือบริการหลังการขายอาจจะ drop ไปสักนิดนึงถามว่า drop จากอะไรจริงๆเขาไม่ได้ drop เลยคือมันเจ๋งมากๆอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเอาไปเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นที่เขาเหนือกว่าอยู่แล้วนะและราคาเขาสูงมากๆอยู่แล้วนะบางที Carrier อาจจะเป็นรองอยู่นิดนึง แต่ถ้าเทียบกับราคากับการใช้งานกับสิ่งที่รู้สึกว่าเขากำลังพัฒนามาถูกทางแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้น่าสนใจแล้วก็น่าที่จะนำมาใช้และสนับสนุนมากๆนะครับสำหรับ Carrier ไม่ต้องห่วงนะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรให้ผมนะ ผมแค่รู้สึกว่ามันใช้ดีบ้านผมก็ใช้ผมรู้สึกว่าอยากจะมานำเสนอให้ทุกๆคนนะครับสำหรับราคาหรือข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยผมบอกไปแล้วนะว่าราคามันประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับสามารถเข้าไปสอบถามราคาสอบถามการจ่ายในการติดตั้งหรือวิธีในการดูแลรักษาอะไรก็ตามก็ได้นะครับและถ้าสมมติว่าคุณรู้ราคาหมดแล้วแล้วคุณอยากได้ช่างที่ไว้ใจได้นะครับถ้าสมมติว่าคุณอยู่กรุงเทพแล้วอยู่ใกล้ลาดพร้าวอยู่โซนลาดพร้าว ประมาณโซนลาดพร้าวถ้าคุณคิดว่าอยู่แถวๆนี้นะครับคุณสามารถเรียกใช้บริการที่ร้านนี้ได้นะครับ SJAir นะครับโทร 77072257 นะครับ หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้ก็ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมนะครับ Subscribe Like Share เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ คิดคอนเทนต์นำเสนอหาแอร์ดีๆมานำเสนอ เดี๋ยวต่อไปจะเอานู่นมาเปรียบเทียบอันนี้จะเอาอันนี้มาเปรียบเทียบกับอันนั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนเพิ่มเติมได้ด้วย เพราะว่าผมและทีมงาน Airservice มีเสื้อมาจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นเสื้อคอลเลกชัน Polar Co หรือเหมียวขั้วโลกใส่เสื้อหนาวนะครับ ขนาดมีขั้วโลกที่ว่าร้อนแล้วอยู่ในขั้วโลกแล้วเนี่ยยังต้องใส่เสื้อหนาวแสดงว่าแม่งโคตรหนาวเลยถูกต้องไหมครับ ก็สามารถสนับสนุนกันได้นะครับ ที่ตัวละ 390 บาทเท่านั้น ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้สามารถเข้าไปกดลิงก์ช้อปปิ้งกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงสนับสนุนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปกด Super Thanks ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าคอนเทนต์ค่าตัดต่อค่าโอ้ทุกอย่างมันคือกำลังใจดีๆที่เราต้องการนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะได้ Air Carrier นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ